เราเดินมาไกลมากแล้วนะ ฉันไม่เคยมาไกลบ้านขนาดนี้เลย วันนี้น้ำทะเลก็แปลกๆไปอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คลื่นนั่นเหมือนหายไปเลย นี่เป็นเนินทรายที่บ้าไปแล้วมั้ง
ทรายเป็นอะไรไปเนี่ย รู้สึกมันสั่นๆยังไงพี่กลทะเลไหวเหรอเนี่ย
อ๋อ อ๋อฮะ
เชลดอนดูนะ
ฮะ คอนนี่ มันเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเลย
นี่มันสึนามินี่ ก่อไว้เชลดอน มันซัดมาทางเราแล้ว
ไม่ต้องตกใจ เพราะนี่ไม่ใช่จุดจบของเชลดอนและคอนนี่แน่ ทุกคนในประเทศไทยไม่มีวันลืมเลือนวันที่เกิดสึนามิได้
คอนนี่
โชคยังดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉัน